ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะต้มน้ำให้เดือด แล้วก็เบาไฟลงค่ะ เสร็จแล้วก็จะนำนม 90 กรัม ครีมชีส 160 กรัม แล้วก็เนยมาละลายค่ะ คนจนกว่ามันจะละลาย เสร็จแล้วเราก็จะตีไข่ขาวที่เหลือ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวไปครึ่งช้อนชา แล้วเราก็จะค่อยๆแบ่งใส่น้ำตาลไป พอเราตีจนตั้งยอดประมาณนี้แล้ว เราก็จะค่อยๆแบ่งใส่ แล้วก็ค่อยๆใช้ไม้พายคนค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่แดง เฉพาะไข่แดงลงไป 3 ฟองค่ะ แล้วก็คนต่ออีกประมาณ 1 นาทีค่ะ ไข่ขาวออก ไข่ขาวออก คนต่อประมาณ 1 นาทีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำใส่พิมพ์ แล้วก็เข้าอบที่ 120 องศาประมาณ 60 นาที พออบเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็เราก็จะเพิ่มไฟในตอนหลังสักประมาณ 3 นาทีเพื่อให้แบบหน้าเหลือง แล้วก็พักให้หายเย็นเสร็จแล้วก็นำแช่ตู้เย็นได้เลยค่ะ
โอ้โห น่ากินจังเลย เหมือนที่เขาขายกันเลยอะ ชีสเค้กค่ะ อันนี้ไซส์ประมาณเท่าไหร่นะเชฟไอวี่
1 ปอนด์
โอ้โหไซส์1 ปอนด์ที่จริงๆแล้วเขาขายกันประมาณเท่าไหร่นะ
200อะ
280 300ได้ป่ะ
300 300
โอ้โห อันนี้รวมๆแล้วกับวัตถุดิบที่เราใช้ ก้อนนี้ประมาณเท่าไหร่เชฟ
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้แต่ใช้นมร้านนมปังเนี่ย
ว้ายเลิศมันจะอร่อยกับนมร้านนมปังนี่แหละ โอ้โห น่ากินน่ะ เชฟชิมแล้วเป็นไงบ้างคะ ถ่ายหน้าเชฟได้ไหมอ่ะ
นุ่ม ไม่ ไหวไม่ไหว
<laughs> เชฟหน้า เชฟทำตาลุกวาววาวอย่างนี้เลยอ่ะ
นุ่มมาก
โอ้โห น่ากินมากๆเลย
นี่ดูดูดู
ว้าว เชฟไม่อนุญาตให้ถ่ายใบหน้าอีกแล้วนะคะ เชฟไม่พร้อมจะเปิดเผยใบหน้าค่ะ ว้า อร่อยมากๆค่ะทุกคน อ้อชิมเรียบร้อยแล้วค่ะ เหมือนที่เขาขายในร้านปอนด์ละ300เลยอ่ะ เชฟไอวี่โชว์ฝีมือได้สุดยอดมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย